กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลง ตอนนี้กะมาตึกแห กำลังกลับเมือพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาเต้น หมานอยู่นี่ ผลงานในกระสอบกับในข้องพี่น้องเอ้ย นี่ในกระสอบนี่ตัวใหญ่เติบเด้พี่น้อง ได้ตัวใหญ่ 3 ตัว นี่ 3 ตัวส่ำฝ่ามือ ในข้องก็มี ในข้องก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย <coughs> หนองก็หนองเดิ่นบ้านเฮานี่แหละ บรรยากาศในหนองตอนนี้ก็มาตึกแหฮ้างคือเก่าพี่น้อง มุดนะ จนค่ำจนแลงเลยพี่น้องเอ้ย ตะเว็นตกดิน <laughs> ตะเว็นตกดินเฮาก็จะได้กลับเฮือนพี่น้อง จั่งใดก็ถ้าเบิ่งผลงานนำกัน นี่แหเฮากะแห 5 เซน แหใหญ่พี่น้องเอ้ย แหตาใหญ่เนาะ มาตึกแหตาใหญ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ตึกแหตาน้อยคือมื้อ ตึกแหปลาใหญ่ <coughs> ตึกแห 2 บาท 3 บาทพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ พอได้อยู่ได้กิน จั่งใดก็ไปเบิ่งผลงานนำกันอยู่เฮือนพู้นละ ว่าสิได้ส่ำใด ทุ่งนาแซงเขาเจ้าก็เขียดฮ้องออบแอบแอบแอบพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีคัก ยามนี้ก็ฤดูนาไฮ่นาแซง ดำไฮ่ดำนานาแซงเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เขียวเขียวเลาะแคมหนองนี่ <coughs> บรรยากาศบ้านเฮาก็สิแบบนี้แหละ ตะเว็นลับฟ้า ตะเว็นตกดินน่ะ มามื้อนี้ก็ดวงดีสมควรพี่น้องเอ้ย คันสิเว้าไปแล้วก็ได้เนาะ ตึกแห 2 บาท 3 บาทก็ยังได้หลายโตเติบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสียดายบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตอนที่ว่าเฮาหว่านเฮางมเนาะ มันบ่มีตากล้องพี่น้องเอ้ย ฉะนั้นกะบ่ได้ว่าอันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่มีตากล้องก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ถ้าเบิ่งผลงานนำกันพู้นแหละ โอ้ ตอนได้คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ม่วนม่วนม่วน แบบว่านาทีระทึกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ปั๊มกันอย่างใหญ่เลย กุมมุดกุมปั๊มกันคักอีหลีพี่น้องเอ้ย หน้าดำตาแดง ทางหลังเฮานี่ก็พู้น เป็นทุ่งนาแซงเขาเบิดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากำลังดำนาแซงพู้นทางนั้น แต่มันอยากเป็นสีมืดๆพี่น้องเอ้ย โอ้ เพราะว่าตะเว็นมันสะท้อนแสงเนาะ มันสะท้อนแสง มันก็เลยอยากเป็นมืดๆพี่น้อง กำลังกลับบ้านกลับเฮือนพี่น้องเอ้ย เมือเบิ่งผลงานกันอยู่เฮือนพู้นแหละ ว่าสิหมานบ่หมาน สิได้ส่ำใด สิได้ปลาโตใหญ่ส่ำใดเนาะ <coughs> อ๋อ เขาเจ้าก็ดูดน้ำยามแลงพี่น้อง เฮือก็เฮือใหม่ เฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮือใหม่ อันที่ว่าเฮาไปเลื่อยกับน้าบ่าวหั้นแหละนี่ โอ้ ปลาบ่อนตุบตับตุบตับพี่น้องเอ้ย เต้นดงเด่งดงเด่งเนาะ เอ้า จั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกันผลงานอยู่เฮือนพู้นแหละพี่น้อง บาดนี้เฮาก็สิได้เมือ ขึ้นเมือก่อนเนาะ พู้น ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ ป๊าดโธ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ทุ่งนาเขาเจ้าเขียวลุ่มๆ เขียวกุบๆ โอ้ ป๊าด ทางโป่งเลยทุกคนเอ้ย 6 โมงแลง ข้าวเขาเจ้าก็เขียวๆ พู้น เขาเจ้าปักดำใหม่ เขียวคักอีหลี โอ้ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา นาแซงนาปัง จอดแล้ว พู้น ทางนั้นพู้น เขียวทั่วเบิดทีป มันสะท้อนแสง เฮาแนมขึ้นมาแต่ทางอันนั้น มันก็อยากเป็นมืดๆดำๆเนาะ ขึ้นมาฮอดเทิงมันก็แจ้งอยู่พี่น้องเอ้ย ทุ่งนาแซง หนอง เอ้า ขึ้นเมือก่อนพี่น้องบาดนี้ เอ้า พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งผลงานนำกัน
เริ่มเลย
นี่ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
เบิ่งดูในของเบิ่งดู
โอ้
โอ้ มาเริ่มเทิ่มเลยป้าลุงเอ้ย
โอ้ ปลาใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย สองตัว โอ้ ส่ำกันเลย
งมนะ
โอ้ ถืกแหซ้ำ นึกว่าจระเข้
นี่ ปันกันนะบ่ ปันกันมากินบ่
นี่ ตัวนี้เป็นปลากินแลบ ถืกแหนึกว่าจระเข้
ปลาเกล็ดแลบมันก็แซะเอาเนาะ
เอาอีกก็ได้ เอาตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็เอาในของแล้วก็พอเลย
อันนี้
ปลาหลักปลาเขาได้
โอ้โธ่
เจ้าก็เอากับปลาเกล็ดแลบกับปลาเขามัน นี่ในของก็มีแต่
ในของกับปลาข่อกับปลาเข่งปลาน่ะ ในของหากันหลายเติบ ปลาตองปลาแตงหั่นเด้ แซะเคิ่งโลดอันนี้ เออ แซะเคิ่งกัน อันปลาอันตัวใหญ่ตัวหนึ่งน่ะ อันนี้ ปลาข่อก็ได้ตัวหนึ่งเด้
ไผสิเอาปลา เบิ่ง ไผสิเอาปลาข่อก็เอา ไผสิเอาปลาเกล็ดแลบก็เอา แล้วปลาเก้งก็ปันกัน
หมาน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 อยู่ ปลาตองปลาแตงก็ได้
พี่บ๊อบ มึงสิเอาบ่ปลาเกล็ดแลบ
ส่ำกันปลาน่ะ ปลาหัวใหญ่ก็ส่ำกัน
อ้าว มันบ่หลายโพดบ่ตัวนี้
ตัวไหน
มันหลายก็ปันใส่
เออ มันหลายก็ปันกัน
เออ เอา อันนี้ก็ปลาเกล็ดแลบน้อย
เพราะว่าเฮือนข่อยบ่มีไผกินปลาข่ออยู่แล้ว
เออ
อันนี้ก็แบ่งกันพี่น้อง
เอา บ่มีไผกินนะ ปลาข่อหรือปลาบู่
ปลาบู่ก็บ่กิน ปลาข่อก็บ่กิน
ปลาเกล็ดแลบให้มัน
บ่ได้แหละ อันนี้แหละ ปลาเก้งปลาปิ้งก็ได้
เอา เอาตัวใดก็เอา
ปลาเกล็ดแลบน่ะกะแซะบ่
เจ้าก็เอาเฮ็ดแล้วแหละนะ แล้วแต่เจ้าแหละ
กินบ่
แล้วแต่
อันนี้ให้บ่บ๊อบบ่
เออ อันนี้ของข่อยนี่ เอาให้เจ้า
มันก็นั่งเว้าอยู่ บ่กินปลาข่อ บ่กินปลา
เออ ก็เอา เอาตัวใดก็เอา
มันเอาปลาอันนี้
เออ เอาตัวนี้
นี่ ตัวนี้ นี่ นี่
เออ
เออ
ปลาตองหาได้ลาบหนึ่งอยู่ดอก <laughs> ปลาตองก็มีแต่ตัวน้อย ปลาตองกะ
อันนั้นปลาตองสิเป็นลาบก็ดี
บ่ บ่ เอาโลด เอาโลด โตบ่อยาก อันนั้นโตก็ไปขายพูดถึง 20,000 พู้นแหละ เออ
ไอ้บิว ถุงยางใหญ่มีนะบิว
นี่สิของนี่
เออ โอ้ย ของ
จะไปขาดปึ๊กเด้บ๊อบเอ้ย
โอ้ หมานๆ อยู่พี่น้องเอ้ย
โล
ประมาทของ
ปลาค่อมันใหญ่ ปลาค่อ
ปลามันก็ได้ปลาอันนี้เนาะ
บาทเดียวถืกสามโต นึกว่าจระเข้ถืก
เนาะ บ่ ปลาเกล็ดแลบนะ ก็บ่ไปขายก็บ่ได้เป็น
บ่แม่น ราคา บ่แม่นใช่ไหมเนาะ
โอ้ ตู้พี่น้องเอ้ย 3 บาท 3 บาทเห็นผล โตใหญ่เลย
กระดอบาทหนึ่งสามโตว่ะ
เสียดายแต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย บ่มีตากล้อง บ่มีผู้ถ่ายให้เนาะ
ปั๊บมาได้ ใส่น้ำมาได้
เป็นกุมเอาในน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังกินเลยแหละ จักเฒ่าแม่เพิ่นสิเฮ็ดหยังแหละ แกงบ่ แกงใส่ผักกาดบ่ ปลาข่อปลาบู่ คักๆๆๆ พี่น้องเอ้ย หมานแฮงโพดโพเด้
ปลาข่อมันก็ไปใส่หม้อไว้
ขังไว้ ปลาบู่ก็มีโตใหญ่ ว่าสิหว่านอีกผัดค่ำก่อน ไปได้แต่ 3 บาท ไปค่ำโพดทุกคนเอ้ย มันก็เลยได้บ่หลาย ปลาค่อเฮาก็ได้โตใหญ่เติบ
เอาหม้อมาซ้ำ
ไปมื้อนี้คิดว่าสิบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเก้งปลาหยังก็บ่หลาย มีอยู่ก็บ่หลาย นี่
น้ำยังหลายบ่ ยังงมบ่ได้บ่
น้ำมันก็มีอยู่ แต่น้ำมันก็บ่หลายปานใด แต่ว่ามันหากปลาบ่หลาย เห็นแต่หม่องมัน เห็นแต่หม่อง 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 งมเบิ่งในขอน เห็นปลาอยู่ทุกคนเอ้ย เห็นปลา จักสิแม่นปลาหยัง ยังสงสัยว่าบ่แม่นปลาค่อก็แม่นปลาบู่ เหมืองเกลี้ยงๆอยู่ในขอน แต่ว่าเฮาว่าสิหว่านขากลับมาผัดมันปูดออกเนาะ บัดเฮาว่าสิหว่านขากลับมาผัดมันค่ำก่อน ก็เลยบ่ได้หว่าน ก็ไปรอบหน้าพู้นแหละจั่งสิหว่านพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ก็ค่ำก่อนเนาะ
ของไปค่ำ
ไปค่ำเติบพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาก็มาปานปูปานปลากัน ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ได้ผู้ละ 3-4 โตก็ไคแน่ มันโตใหญ่เนาะ เอาแหโตนี้ไปมันแหใหญ่ แหใหญ่แหห่างพี่น้องเอ้ย มันก็ได้โตใหญ่แน่ เด้ ถ้าแม่เยิงขึ้นมาเบิ่งดู ผู้ลายถ้วยอยู่พี่น้องเอ้ย โตใหญ่
โอ้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ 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 โตใหญ่ขนาดเด้พี่น้อง โอ้ โอ้ สองโต ไซส์ใหญ่ๆ โตนี้จะว่าได้บ่จักโลหนึ่ง โลกว่า
โอ้ย มันก็บ่ถืกสะดุ้งยายนี่เนาะพี่น้อง
ย่านสงสัยโลกว่าพุ้นแหละพี่น้อง
แต่สิกุมเอาค่ะ บ่ถืกสะดุ้งนี่พี่น้องเอ้ย
ย่านขาดอยู่สะดุ้ง
ปลาอันนี้หาบ่ขาด ปลาอันนี้บ่แฮง คันปลาอันนี้ ปลาอันนี้ก็ถืกสะดุ้งปีน่ะก็บ่เห็นขาด
มันอันนั้นได๋ทุกคนเอ้ย มันโดดตำแห ป๊าดโธ่ มันตำเฮา มันตำหน้าแข้ง นึกว่าอันไม้ถั่ง
เอาน้ำใส่ก่อนลูก เอาน้ำใส่ในน้ำ
นึกว่าคนไปนำกัน นึกว่าหมู่ไปนำกันเอาไม้มาถั่งแข้ง แท้ๆแม่นบ่ได้ถั่งว่ะ แท้ๆแม่นปลาตำ ป๊าดโธ่ มันตำใส่หน้าแข้งเฮา นึกว่าอีหยังซะดอกพี่น้องเอ้ย แล้วมันแม่นปลา ป๊าดโธ่ คักอีหลีพี่น้อง ม่วนขนาด ป้ำกุมงมป้ำกันอยู่ในหนอง มุดน้ำกะเพียงคอแหละพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ได้เลิกปานใด คักอีหลี ไปเจอสองโตใหญ่ๆ โอ้ หมาน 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 หมาน
อันนี้กะคันอันนั้นกะลาบหมดกะแซ่บคือกัน หรือว่าสิคั่วปลาโตใหญ่บ่
แล้วแต่ ถ้าแม่ไปสิเฮ็ดหยังกินกะเฮ็ด
บุ้มไปเบิ่งบิ๊กบูม
โอ้ บิ๊กบูมบ่ไปปั๊มปลาใหญ่นำลุง โอ้ หลานชายก็มาเลย อ๋อโธ่ น้องบิ๊กบูม
แม่นไปดีกว่า
เนี่ย จับเบิ่งดูหาปลาใหญ่ฮะ จับเป็นอยู่บ่ปลาใหญ่ฮะ โอ้ เบิ่งหา ยังขึ้นมาสูงๆ ดูหา โอ้โต ส่ำบิ๊กบูมเลย โอ้
เอ้า จะมาอ้าปากมันสิขบบิ๊กบูมได้บัดนี้
ห่วย อ้าปากอีกนะ
จับอีกด้วย
โอ้ย บิ๊กบูมไปนี่ บิ๊กบูมจับแล้วปาน โอ้ย เฮ้อ จับ
เอาใส่ถุงนะ
ลาบสดแม่นบ่าว
อันนี้ปลานิลเหรอวะ
ลาบสดบ่ ลาบบ่
ปลานิลอันนี้เขาไปกลางนะ ปลาหาแดง
เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเพียงส่ำนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ผลงานก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย หมานๆ